คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่กวนๆจนอาจทำให้คุณขำจนท้องแข็ง หรืออาจถึงขั้นขำจนขี้แตกเลยก็ว่าได้ควรหาเพื่อนๆมานั่งขำด้วยกัน ขอให้ทุกคนชมคลิปแบบมีความสุขสนุกสนานกันนะครับ
เอางี้ สตริงเนี่ยมันมีอยู่สองฝ่าย
ยังไง
อ่าสตริงฝ่ายหนึ่งลูกทุ่งฝ่ายหนึ่งหมอลำเนี่ยของคุณเลยนะครับผมจะให้สตริงเนี่ยเขาร้องออกมาก่อน พอสตริงร้องมาปั๊บ คุณสามารถเอาเพลงของสตริงมาแปลเป็นภาษาลาวบ้านคุณได้ไหมครับ
อ่า
หมายความว่ามึงสิร้องสตริงให้กูเอามาแปลเป็นหมอลำ
เออ
บอกว่ารักสักนิดสักนิด
บอกว่ามักสักน้อยสักน้อย
little bit แค่นิดก็พอ little bit little more
พอไอ้เหาะสำนี่ก็พอพอไอ้เหาะพอไอ้เหาะ
โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลก
ย้อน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 เข้าไปให้มันหงายเงือบ
ท่าเดียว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 รักกันรักกันรักกันรักรักกันท่าเดียว
ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวมากัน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 
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ตัดเลยตัดเลยปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
พูดอะไรวะ
ตัดให้ขาดเลยปุ๊ดปุ๊ด
ตึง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 เธอทำให้ฉันตะลึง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 
มันยาวโพด
มันยาวไป
เธอทำให้ฉันตะลึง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 
เจ้าเฮ็ดให้คอยอปาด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 
พี่ก็เลยเยอะมาเสียซะเนี่ยเหงื่อแตกซิดเหงื่อแตกซิดหน้าอย่าพูดสิคุณแม่ก็ไม่กลับทำมือกับคุณพ่อไปกระท้อนพี่ไม่เดียวนะ
โถ่เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอไอ้เราก็ล้อล้อเราคือชนใจ อะโถเอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอ ไปแล้วไอ้ล้อล้อซึจนน้ำตาตกใน
อ่ะ
ชื่อมืดตึบรถยังมาติดอย่าดมอย่าอมรับปวดหัวตึบตึบกะหาขวานยำดักกะ มึงไงหลักท่านกะกะไอ้ยังอยู่ถนนตกเฮียแตกปกเฮียแตกปกไอ้ละมอยแม่กับเป็นพ่อกะท่อแต่ว่าต้องมาเนี่ยพารถพารถ อัปปา ปาติโตใส่บอกให้แม่มาคอ ไอ้เฮากะรอรอรอซะจนใจมอย
อ่อนใจ
ปาติโตใส่บอกให้แม่มาคอ ไอ้เฮากะรอรอรอน้ำตาผ่านหน่วยเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออเออ
พบกับสินค้าชิ้นแรก
เปิดออกก็มีตั้งแต่หมอย
เฮ้ย
เปิดออกมีตั้งแต่หมอย
ขายยังครับ
ข้าวโพด
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
กูว่าอยากได้ซื้อให้กู กูว่าอยากได้ซื้อให้กู
ขายยังครับ
โล่งศพ
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
อย่าบีบคั้นฉันหลาย อย่าบีบคั้นฉันหลาย
ขายยังครับ
สมพักเสียน
โอ้ยอย่าบีบ พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
เขาทั้งสองไม่เคยพลัดพรากจากกัน เขาไม่เคยพลัดพรากจากกัน
ขายยังครับ
ขายเกิบ
Un